MAYA ONTOur
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนในรายการ MAYA ONTour มาแล้วค่ะ กลับมาเจอกันนะคะทุกวันหยุดเสาร์และอาทิตย์นะคะ แน่นอนเราก็จะไปตะลุยนะคะ เรื่องราวของคนในวงการบันเทิงค่ะ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ มีผลงานอะไรออกมาอัปเดตกัน สัมภาษณ์สุด exclusive เลยนะคะ วันนี้ค่ะจะพาไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าโอ้โห อยู่ในวงการมายาวนานมากจริง ๆ แต่ความสวยความเป๊ะความปังความสามารถนั้นเนี่ย เหลือล้นจริง ๆ ค่ะคุณ อ่ะ เรียกได้ว่าอายุเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลยนะคะ แต่จะเป็นใครนั้นอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะอ่ะแฟนคลับก็รออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะอย่างที่ได้เกริ่นไว้นะคะว่าเราจะไปสัมภาษณ์นักแสดงสาวหนึ่งท่านนะคะที่ต้องบอกว่าอายุเธอเนี่ยจะเข้าสู่เลขห้าแล้วนะคุณ แต่ความสวยความเป๊ะความปังความออร่าของเธอนั้นเรียกได้ว่าโอ้โห มันเจิดจรัสขึ้นทุกวัน ผลงานเอ่ยความสามารถหลากหลายด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่เป็นนักแสดงเอ่ยเนี่ยพิธีกร commentator คุณขา everything จริงๆนะคะที่ฉันกำลังพูดถึงพี่แอนสิเรียมค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยฮอตมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานละครค่ะล่าสุดเธอจะมาอัปเดตนะคะเรื่องราวของละครเรื่องฟ้าทานตะวันเนี่ยที่เรื่องนี้ได้โคจรกลับมาเจอกับพระเอกคู่ขวัญ ที่ต้องบอกว่าเป็นตำนานจริงๆกับคุณแซมยุรนันท์นะคะได้กลับมาเจอกันเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ที่สำคัญนะคะเธอยังได้มาอัปเดตนะคะ character หรือว่าบทบาทนะคะของเธอในละครเรื่องนี้กันด้วย เดี๋ยวเราไปฟังจากพี่แอนกันค่ะ
ก็มีโอกาสได้กลับมาแสดงกับพี่แซมยุรนันท์อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ ก็ถือว่าตื่นเต้นนะคะเพราะว่า คือ บางทีเนี่ยเราไม่ได้แสดงร่วมกันมาเป็นเวลานานแล้วพอเรากลับมาได้เจอกันแต่ละคนเนี่ย ก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปแล้วด้วยประสบการณ์ที่มากขึ้นช่วงอายุวัยที่มากขึ้นแอนก็มองว่าดังนั้นเนี่ยทุกคนก็จะมีความคมทางด้านการแสดง ที่มากขึ้นนะคะอันนี้มันก็เป็นเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นเป็นกำไรของคนดูเพราะว่าการการเชื่อเฉือนกันมันก็จะสนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่ละคนก็จะแบบว่า ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
ไม่ได้เจอร่วมงานกันแบบกี่ปีแล้วคะ จำได้ไหม
อืมโอ้ก็เป็นสิบปีนะคะเกือบยี่สิบปีไหมอ่ะ เกือบยี่สิบปีนะเพราะว่าคืออาจจะมองว่าเอ๊ะเห็นแอนมานานเพราะว่าแอนก็เข้าวงการตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะสิบห้า สิบหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอตอนนี้แอนก็ห้าสิบแล้วอะไรเงี้ยพี่พี่แซมก็ <laughs> คือนอกจากตัวเลขที่มากขึ้นแล้วเนี่ยประสบการณ์ชีวิตเราก็มากขึ้นเอ่อดังนั้นมันก็จะนำสิ่งเหล่านี้แหละมาแบบ มามาสร้างสรรค์เป็นเป็นการแสดงอืม
ตอนตอนที่เจอพี่แซมเนี่ยรู้สึกว่าเปลี่ยนไปจากครั้งแรกแต่ก่อนเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะคะรูปร่างหน้าตาภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นิสัยก็เป็นคนขี้เล่นขี้แซวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเดิมแต่ว่า เวลาที่เขาเล่นจริงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คือแบบ เขาก็จะเล่นแบบสุดๆอ่ะอืมแล้วที่พี่แซมเป็นคนความจำดีค่ะบทเป๊ะมาก ซึ่งตรงข้ามกับแอนมากเลยค่ะ <laughs> แอนจะแบบว่าบทไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ <laughs> เออก็แต่แอนก็ไม่ยอมแพ้นะคะ
ค่ะ
เรื่องนี้เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าจะแบบเป็นคนเย็นชาอะไรเงี้ยส่วนเราก็จะเป็นคนแบบโหยหาความรักอะไรเงี้ยแบบไม่รักฉันอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็แบบด้วยความที่เราถูกแบบ แต่งงานแล้วก็เอ่อ เหมือนแบบเป็นแม่บ้านอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะนั้นความฟุ้งซ่านของเราก็จะมีในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะไม่มีความเข้าใจว่าทำไมแบบว่าเขาถึงถึงไม่รักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องมันซับซ้อนมากไปกว่านั้นเยอะมากดังนั้นเป็นอะไรที่แบบ น่าสนใจแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่แอนได้ร่วมงานกับทาง กับอืมเชนแอน เล่นกับคุณเชียร์มาแล้วเรื่องนึง
อ่า
เออแต่ว่าก็เป็น Club Friday เป็นสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบยังไม่เคยมามาเล่น
นี่เป็นละครยาว
ใช่ค่ะละครยาวก็เป็นเรื่องแรกค่ะ
ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ต้องเตรียมตัวเพราะว่าผู้กำกับแอนก็ไม่เคยร่วมงานด้วยพี่หนุ่ยอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อแล้วก็มีนักแสดงที่แบบว่าเป็นรุ่นรุ่นเราหลายคนมากเลยอะไรเงี้ยดังนั้นมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> ก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะตื่นเต้นอยู่คงต้องทำการบ้านหนักนิดนึงเพราะว่าเล่นกับพี่แซมด้วยอืม
ก็ระหว่างความสบายใจกับความกดดันอะที่แบบได้ร่วมงานกับนักแสดงที่แบบรุ่นรุ่นเดียวกันกับเราเงี้ยอะไรอันไหนมันมากกว่าไหมคะพี่แอนเพราะแบบทั้งพี่วิลลี่อีกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ทั้งวิลลี่อีกแล้วก็แล้วก็แล้วก็พระนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องมะปรางก็เป็นคนที่เล่นละครดีคือเราก็มีโอกาสได้ชม ผลงานของน้องเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็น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 เด็กรุ่นใหม่ที่มีความเขาเรียกอะไรเป็นมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่แบบทำการบ้านได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่เป็นกำไรของคนดูมากๆอ่ะแอนแอนว่าอย่างนี้ค่ะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบว่าแอนเชื่อว่าทุกคนก็มีความตั้งใจ เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเราก็แบบว่าเขาเรียกอะไรเก็บความ fresh จากน้องๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สนุกดีนะคะบางบางบางทีมันเหมือนสมัยนี้คือเราช่วยๆกันเล่นอะแล้วมันความบันเทิงมันก็จะมาให้ให้ให้เราได้ชม หมายถึงว่าแบบคือเราได้เห็นคนนั้นเล่นคนนี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะดังนั้นมันมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นแรงพลังให้เรารู้สึกว่าเราต้องกระตุ้นตัวเองให้เรามีไฟอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ my god คุณขาต้องบอกเลยนะคะว่าอายุเนี่ยทำอะไรพี่แอนไม่ได้เลยนะคะอายุห้าสิบแล้วนะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากเลยนะคะมาอัปเดตผลงานด้วยบอกว่าดีใจด้วยที่ได้โคจรกลับมาร่วมงานกับคุณแซมยุรนันท์นะคะในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีเลยค่ะคุณ และก็ยังชมว่าคุณแซมเนี่ยก็ยังหล่ออ่ะคุณแซมพี่แซมก็ยังหล่อจริงนะนะคะแล้วก็เป็นคนเก่งเหมือนเดิมโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยต้องไปดูนะเพราะว่ารวบรวมนักแสดงรุ่นใหญ่ไว้เยอะมากจริงๆนะคะในเรื่องเดียวนะคะเออยอมใจจริงๆแล้วก็บอกว่าเตรียมตัวเพื่อฟ้าทานตะวันนะคะบอกว่าทำการบ้านเต็มที่แต่ฝีไม้ลายมืออย่างพี่แอนเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะเอาจริงๆนะคะอ่ะก็ยังไงไปติดตามด้วยนะคะทีนี้อัปเดตผลงานละครกันไปแล้วนะคะเรามาอัปเดตกันดีกว่านะคะมาเผยทริคนิดนึงว่าเอ๊ะพี่แอนอายุเข้าสู่แบบว่าเลขห้าแล้วนะคุณนะคะเขายังมีความสุขเขายังสดใสเปล่งประกายอะไรขนาดนั้นนะคะอ่ะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามีทริคจากพี่แอนมาฝากกันค่ะ
ก็จริงๆแล้วนะคะแอนไม่อยากให้มองไปในเรื่องของตัวเลขคือคนเราพอเวลาเราโตขึ้นเนี่ยประสบการณ์ชีวิตของเรามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราตอนเราอายุยี่สิบเราสนุกอย่างหนึ่งสามสิบเราก็สนุกอย่างหนึ่งสี่สิบเราก็รู้สึกว่าเรา mature ขึ้นเราก็สนุกกับความ mature ในชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราห้าสิบเนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะมากกว่านั้นตรงที่ว่าหนึ่งคือเราเราเราสามารถที่จะแบบว่าตัดสินใจอะไรได้เฉียบคมมากขึ้นแล้วเรารู้จักตัวเราเองมากขึ้นการที่เรารู้จักตัวเราเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็การรักษาสุขภาพจิตของเราก็เป็นสิ่งสำคัญดังนั้นนะแอนจะคิดอยู่เสมอว่าสภาพสุขภาพจิตของเราเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นเนี่ยบางทีเราไม่ต้องแคร์กับสังคมมากมายนักหรอกว่าเขาจะแบบ จับจ้องหรือจะมองเราอยากให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพจิตเราตัวเราเป็นสิ่งสำคัญถ้าเรารู้จักตัวเราเองดีพอเนี่ยความสุขมันจะมาในทุกๆวันในชีวิตของเราอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครหรือกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้ก็คือแบบมันก็จะ มีมีศัพท์วัยรุ่นเยอะแยะมากมายที่เวลาแอนออกมาทำงานแล้วแอนก็ได้เจอนักแสดงหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าอะไรนะภาพเสมือนจริงอะไรที่เขาแบบว่าฮิตกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะตอนแรกเราก็งงว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เออเราก็เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆในวัยห้าสิบของเราในทุกๆวันแอนมองว่าเราต้อง อายุมากขึ้นดังนั้น เราก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆแต่แหละอายุเราแต่ว่าเราก็จะต้องมีเป็นเป็นคนที่อายุมากที่มีความสุขกับชีวิตของเราแล้วก็มีคุณภาพ ดังนั้นเราก็ต้องหันมาดูแลตัวเราเองด้วยเราจะทำยังไงให้เรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม
อยากอยากให้พี่แอนแนะนำว่าวิธีการรู้จักตัวเองค้นหาตัวเองอะค่ะเพราะว่าบางคนก็ยังหาตัวเองไม่เจอว่าแบบเขามีความสุขกับอะไร
หาตัวเองไม่เจอเหรอคะ <laughs> ก็ง่ายๆอะค่ะก็รู้ว่ารู้ว่าเราทำอันไหนแล้วเรามีความสุขแต่ในขณะที่เรามีความสุขนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ย เรากินเหล้าแล้วเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็กินมันทุกวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีดาบสองคมคือให้ความบันเทิงเราก็เราถามว่าเรากินได้ไหมเราก็กินได้แต่ว่ากินอยู่ใน limit ที่เรารู้ตัวเรา มีความรับผิดชอบว่าพรุ่งนี้เราทำงานได้ เราเราแข็งแรงไม่ทำร้ายร่างกายตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือดูจากว่า ว่าเราเป็นคนยังไงแล้วเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรอ่าอันนี้ก็อันนี้พื้นพื้นฐานง่ายๆเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการที่เรารู้จักตัวเราเองอย่างเงี้ยค่ะอย่างแอนเป็นคนที่ว่าแอนอยู่เฉยๆไม่ค่อยได้คือ <laughs> แอนเป็นคนจุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ เอ่อแต่ในขณะเดียวกันถ้าแอนจะมีสมาธิแอนก็มีได้ ก็คือแอนต้องมีความตั้งใจ
ค่ะ
ว่าโอเคนะแอนรู้ตัวในทุกๆวันว่า วันนี้เราจะทำอะไรวันนี้เราจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าที่ของความเป็นแม่หน้าที่ของภรรยาหน้าที่ความรับผิดชอบของการทำงานเราออกมาทำงานทุกวันเนี้ยเราก็ต้องทำอย่างมีความสุขคนเขาจ้างเราแล้วเราก็ต้องทำงานให้เขาอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือการรู้จักตัวเองนั่นแหละ
อืม ใช่ใช่ค่ะโดยโดยโดยรวมทั้งหมดก็คือใช้ชีวิตให้มีความสุขให้มันกลมๆอะค่ะอย่าไปที่แบบอันไหนมากไปอันนี้ น้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในขณะเดียวกันอย่างเงี้ยเราเป็นเราก็มีหน้าที่ของความเป็นลูกเราก็ต้องไม่ลืมแม่เราอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามหาอะไรเติมเต็มให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในยุคนี้ก็คือผู้ใหญ่กับเด็กคือแบบมันจะมีแกปกันเยอะอะ อืมอันก็พยายามเพราะแอนต้องทำงานร่วมงานกับน้องๆเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เรียนรู้เขาว่าเอออ๋อเด็กๆเขาชอบอะไรเนอะเขา เขาไม่อยากให้เราเป็นแบบว่าเป็นแม่แก่ จู้จี้จุกจิกอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็ต้องมีความเข้าใจ เพราะว่าเด็กยุคใหม่บางทีเขาก็จะอยู่กับพวกแบบ โซเชียลเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะดังนั้นการสื่อสารที่แบบจะพูดคุยกันมันก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเดินไปทักเขาก่อนอะไรเงี้ยก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยอะไรเงี้ยค่ะในในนี่นี่นี่ความเป็นแอนนะคะเป็นอะไรคะทำอะไรอยู่เล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ เหมือนแบบเราเราเปิดอะ
ค่ะ
เราไม่ปิดนะคะอืม
พี่แอนน่าจะเป็น เป็นคนที่เด็กยุคใหม่อยากให้แบบว่าเขาเรียกว่าอยากให้มาเป็นพ่อเป็นแม่ตัวเองอยากให้คิดแบบเนี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยเด็กเด็กยุคใหม่อยากจะได้ผู้ใหญ่ที่แบบมีแนวคิดแบบนี้อะ
<laughs> โอ้ไม่ขนาดนั้น <laughs> ก็ มัน มนุษย์เป็นเป็นเป็นสังคมอะเนอะเป็นสัตว์สังคมดังนั้นการการที่จะต้องอยู่ร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันเพราะว่าละครเรื่องนึงมันไม่ได้ถ่ายวันสองวันนะคะละครหนึ่งเรื่องนี่คือถ่ายกันแบบว่ามีหกเจ็ดเดือนนะคะดังนั้นถ้าเราเริ่มต้นวันแรกที่มันไม่มีความสุขแล้วอะเราจะต้องอยู่ไปอีกเจ็ดเดือนอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นความทุกข์ในด้านการแสดงดังนั้นมันก็จะทำให้เราไม่ happy แล้วมันก็จะมีผลเป็นเป็น วงจรเลยอ่ะอืม
โอ้โห ฟังไปยิ้มไปยิ้มตามใช่ไหมคุณผู้ชม พี่แอนนะคะเขาบอกว่าช่วงวัยเนี่ยเลขห้าเนี่ยเป็นช่วงวัยที่เขาเนี่ยต้องแบบว่าเต็มไปด้วยความสุขนะเขามีการ balance ชีวิตทุกๆด้านเลยนะคะทุกๆบทบาทเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการใช้ชีวิตนะ บอกว่ายุคนี้เนี่ยความห่างของผู้ใหญ่และก็เด็กเนี่ยก็มี gap ที่ค่อนข้างห่างกันตนก็เลยพยายามปรับตัวเอาจริงๆนะคือผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยถ้าอายุช่วงวัยห่างกันมากๆเนี่ยก็ต้องปรับตัวเยอะเป็นธรรมดานะคะอ่ะอันนี้ก็บอกว่าเป็น trick ดีๆเนี่ยสำหรับพี่แอนนะคะยังไงก็ไปติดตามกันนะคะอ่ะติดตามได้รายการผลงานเอ่ยนะคะหรือว่าจะเป็น trick เคล็ดลับดีๆนะคะของการใช้ชีวิตนะคะของคุณแอนสิเรียมด้วยในวัย ห้าสิบ แล้วนะ ติดตามด้วยละกันนะคะแหมสวยใสเป๊ะปังจริงๆค่ะ
MAYA ONTOur